นี่ตัวจริงเสียงจริงครับเรามาได้กลางเวทีเลยคุณเรย์ โอเคครับ เดี๋ยวเทียบก่อนถ้าหล่อกว่าผมผมให้เรย์ลงเลย ครับ
ยอมยอมแพ้เลยครับ
เรย์ยอมแพ้ใช่ไหม
ครับผมยอมยอมยอมแพ้เลยครับ
รอ ยอมแพ้เรื่องอะไรฮะ
ยอมแพ้พี่ในความหล่อครับ
ความหล่อนะ
พอดีผมเพิ่งกินยาลดความหล่อมาสามปีติด ครับผมนี่อุตส่าห์ไปทำหน้าที่เกาหลีมายังสู้ไม่ได้ครับ
ครับผม
ก็สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับก็ผมเรย์แมคโดนัลก็คงอาจจะเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างแต่ว่าปีหลังๆอาจจะไม่ค่อยมีผลงานมาออกมาเท่าไหร่เรื่องจะเป็นหนังเองก็ดีหรือว่ารายการท่องเที่ยวที่ผมต้องทำอยู่แต่ว่ายังไงวันนี้วันเด็กนะครับก็ปกติผมมา มาทุกปีอยู่แล้วนะครับก็มาจัดสันติภาพครับนะครับก็จะเป็นฟุตบอลยุวชนนะครับสิบสองปีบ้างสิบสามปีบ้างก็ได้มาจัดรอบๆนี่แหละครับก็ปีแรกมาจัดสนามสองปีที่สองก็มาจัดเรนโบว์สเตเดียมปีนี้ก็ มาจัดที่สนามสี่ข้างหน้านะครับถ้าเกิดใครว่างๆอยากจะไปช่วยชมช่วยเชียร์ก็สามารถไปได้ก็ตอนนี้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นรอบแรกอย่างเดียวแล้วก็ พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นรอบน็อกเอาท์เราแข่งกันสองวันนะครับ
อ๋อสองวันนะคะอยากไปชมได้นะคะ
ครับผม ก็ พวกผม กับเพื่อนๆทีมทำลงไทยมันสมัยก่อนมันเป็นสโมสรอะไรเงี้ยครับก็สมัยก่อนเราก็เล่นบอลกันมาเราก็เออเคยเล่นทัวร์นาเมนต์
ค่ะ
เล่นมาเรื่อยๆแล้วเราก็เลยอยากจะมาจัดก็จัดกันมาเรื่อยๆครับก็พี่ๆที่นี่ก็ให้การต้อนรับอย่างดีทั้งวันเด็กนะครับสำหรับ
อวยพรพี่หน่อยครับ
น้องๆหนูๆนะครับก็หวังว่า วันเด็กนี้ ปีเด็กไอ้ปีปีใหม่นี้แล้วก็ทั้งปีนะครับจะเป็นปีที่ดีของน้องๆทุกคนแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่านนะครับก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆสุขภาพดีแข็งแรงนะครับแล้วก็ฝากให้น้องๆหนูๆนะครับให้ตั้งใจเรียนฟังคุณครูแล้วก็อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับพยายาม หาความรู้หากิจกรรมดีๆใส่ตัวแล้วก็เป็นเด็กที่ดีก็คงประมาณนี้แหละครับ
เสียงตบมือดังๆให้กับพี่เอด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ